ฉันเป็นคนโชคดีที่แสนโชคดีและมีความสุข ฉันเป็นคนสนุกที่มีความสุขช่างแสนโชคดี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 นะคะทั้งร้องทั้งนะคะออกท่าออกทางนี่เขาเรียกว่าภาษาพูดและภาษากายเป็นพลังงานแห่งความสุขสนุกสนานนะคะและถ้าเกิดทำอย่างนี้ได้ตลอดทั้งวันจะเร่งนะคะโชคลาภทรัพย์สินเงินทองมาให้คุณทุกๆคนค่ะเพจกูรู้กูรู้เรื่องและก็จะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดนี่คือความลับระดับโลกนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพลังงานความสุขนะคะพลังงานความสนุกพลังงานนะคะความตื่นเต้นและนะคะความกระตือรือร้นและนี่คือคลื่นพลังบวกค่ะเออพูดมาหลายปีดีดักนะคะปีนี้ไม่พูดเรื่องอื่นนอกจากเร่งไปข้างหน้าเพื่อให้พวกคุณตื่นกันในเรื่องราวสนามพลังงานบวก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 ขาดโอเคไหมอ่าวันนี้นะคะหัวข้อเราน่าสนใจนะคะเป็นเรื่องราวที่ สามารถนะคะนำไปใช้ได้สำหรับทุกๆคนและสำหรับทุกๆเรื่องนะคะเพราะเมื่อไหร่ที่อารมณ์ดีนะคะคุณจะมีไอเดียบรรเจิดเรื่องดีๆเข้ามานะคะที่เขาเรียกว่าไอเดียปิ๊งแว็บ รับรองว่านะคะคำคำนี้มันเป็นเรื่องราวที่หุยคิดอย่างนี้มาได้ยังไงเข้าใจไหมดังนั้นไอ้คำว่าคิดอย่างนี้มาได้ยังไงเนี่ยมันมาตอนที่อารมณ์มันปลอดโปร่งโล่งสบายโล่งสบายนะคะไม่มีความเครียดไม่มีความโกรธไม่มีความอิจฉาไม่มีความริษยาไม่มีคำติฉินนินทาไม่มีคำวิจารณ์ไม่มีคำตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าเราจะอยู่ในช่วงสภาวะอารมณ์ที่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่นะคะเขาเรียกว่าจิตจักรวาล จิตของผู้ที่ เชื่อมโยงกับจิตจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ก็คือเป็นลักษณะของจิตผู้ให้เออเหมือนอะไรเหมือนพระอาทิตย์นะคะเหมือนพระอาทิตย์เหมือนพระจันทร์ เข้าใจไหมคะพระอาทิตย์แม้นะคะยามที่ขึ้นแดดร้อนๆใครจะบ่นใครจะด่าใครจะว่าก็ช่างเถอะนะคะก็ยังต้องขึ้นอยู่อย่างนั้นแหละนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่พระอาทิตย์ไม่ทำงานไม่ทำหน้าที่ใครเดือดร้อนคนที่บ่นเดือดร้อน <laughs> คนที่บ่นเดือดร้อนเข้าใจไหมคะเออพระอาทิตย์ไม่ขึ้นอ่ะเดือดร้อนดังนั้นเขานะคะในเรื่องของความเป็นธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่เนี่ยจึงไม่ได้สนใจสำหรับคนที่จะบ่นอะไรเพราะมันเอื้ออำนวยความประโยชน์ให้กับสรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งโลกเข้าใจยังและนะคะเรื่องราวของน้ำขึ้นน้ำลงอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องของธรรมชาติที่ทำหน้าที่แม้นะคะจะเป็นไม่มีเป็นเรื่องที่ไม่ถูกใจนะคะสำหรับพลังงานผู้ยิ่งใหญ่หรือเรียกว่าผู้สร้างอย่างมนุษย์นะคะบางคนนะคะมีแบบความอึดอัดใจนะคะกับสิ่งที่ ธรรมชาติทำงานนะคะเอ่อไม่ไม่เคยขอบคุณอะไรต่างๆยังไม่พอ ยกเป็นตัวอย่างลมแล้วกันเนาะลมอากาศนะคะถ่ายเทสบายๆนะคะบางคนก็ชอบแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มีลมพายุนะคะโหมกระหน่ำนะคะก็โดนด่าโดนว่าไปนะแต่นั่นเป็นเรื่องราวของการที่นะคะเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติที่นะคะมันมีเหตุและมีผลในเรื่องของการก่อตัวนะคะในเรื่องราวของบรรยากาศที่เกิดการเปลี่ยนแปลง อารมณ์มนุษย์เนี่ยก็มีส่วนร่วมโอเคไหมถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วนะคะเพราะว่านี่เป็นเรื่องราวของการสร้างร่วมกันมนุษย์นะคะกับธรรมชาติเป็นเรื่องราวที่ไม่เคยแตกแยกจากกันนะคะสิ่งใดก็ตาม ที่เกิดในเรื่องสภาวะโลกร้อนก็ดีก็ผลพวงมาจากมนุษย์ไง <laughs> นะคะผลพวงมาจากมนุษย์ที่ใช้ในบางสิ่งบางอย่างที่นะคะมันไม่เป็นเอ่อเขาเรียกว่ามันไม่เป็นผลดีกับธรรมชาติเข้าใจไหมคะเมื่อนะคะสะสมผลไม่ดีหรือผลเสียผลแย่ๆไว้กับธรรมชาติเยอะๆธรรมชาติก็นะคะมีเอฟเฟกต์นะคะมีเอฟเฟกต์มีปฏิกิริยานะคะมาให้เตือนให้เรารู้และนะคะทำให้เราจะต้องเตือนสติแล้วก็ต้องลดในปริมาณที่จะสร้างให้เกิดภาวะปัญหาให้กับโลกและที่สำคัญที่สุดสิ่งที่จะช่วยโลกได้ดีที่สุดในฐานะผู้สร้างอย่างเราทุกๆคนคืออะไรรู้ไหมเออทุกคนทำได้หมดนะนี่เรื่องจริงนะคะนี่เรื่องจริงๆจริงๆเลยนะคุณไม่ต้องเสียตังค์ซื้อด้วยคุณไม่ต้องไปเหนื่อยนะคะปลูกต้นไม้อะไรทั้งสิ้นนะคะอยู่บ้านสวยๆนะคะแล้วก็อารมณ์ดีๆทำได้ไหมอารมณ์ดีๆอ่ะนะคะทำได้ไหมเมื่อไหร่ที่คุณผลิตอารมณ์ดีๆจากตัวคุณนะคะสิ่งที่คุณจะได้ก่อนเลยนะคะตัวคุณนั่นแหละมีความสุขนะคะอารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานร่าเริงนะคะคุณจะนะคะโชคดี คุณจะโชคดีต่างหากนะคะเพราะนะคะเรื่องโชคดีจะเข้าหาคนอารมณ์ดีๆเข้าใจไหมคะคุณมีคนอารมณ์เสียแล้วจะโชคดีไหมอ่ะมันไม่มีนะคนอารมณ์เสียมันก็คู่กับความโชคร้ายแล้วคุณอยากจะกลายเป็นคนโชคดีหรือโชคร้ายล่ะเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยเรื่องความโชคดีมันอยู่การสั่งของคุณเองนะคะเพียงแค่คุณเป็นคนอารมณ์ดีและมีความสุขเข้าใจไหมคะอารมณ์ร้ายมันก็ไม่เคยมีความสุขเข้าใจไหมคะมันไปสู่ความทุกข์ดังนั้นจงอารมณ์ดีจงยิ้มแย้มแจ่มใสจงหัวเราะเบิกบานและจงชื่นชมนะคะยินดีกับผู้คนที่เขามีความสุขและประสบความสำเร็จจงนะคะให้กำลังใจผู้คนที่เขาต้องการกำลังใจจงนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสเพราะเราคือสนามสยามเมืองยิ้มในในคนไทยเนี่ย มีชื่อเสียงเยอะแยะมากมายยิ้มกันเข้าไว้นะคะทุกที่มันกรัดน้องมันก็จะเบาขึ้นนะคะมันเบาขึ้นเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเริ่มนะคะที่จะสลัดความทุกข์นะคะเสมือนเอ่อเสมือนนะคะน้ำกิ้งบนใบบัว <laughs> กำลังนึกถึงนะคะน้ำน้ำหยดลงหลังหมาสะบัดปึ้งปึ้งปึ้ง <laughs> อันนี้ก็ประมาณนั้นนะดังนั้นเนี่ย เรื่องราวของการที่อารมณ์ดีเนี่ย มันเป็นแค่เพียงนะคะเสมือนเส้นผมบางภูเขาพวกเราเท่านั้นเองนะไม่รู้ว่าเราไปติดกับดักในเรื่องราวที่จะต้องเอ่อเก๊กหน้าหล่อหรือนะคะเอ่อธรรมาสนะคะคอระหงนะคะแล้วก็กั้นนะคะความรู้สึกเอาไว้ในใจไปทำไมนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเราต้องเรียนแบบเด็กๆเรียนแบบนะคะทารกเล็กๆนะคะที่เจออะไรนะคะที่กระตุ้นมาแล้วมันรู้สึกแปลกประหลาดใจตื่นเต้นนะคะก็หัวเราะนะคะวันนี้คุณโทซี่ก็เอ่อไปลงสระว่ายน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ไปเจอนะคะเด็กประมาณสามขวบเนี่ยก็ไปเล่นกับเขาโอ้โหนะคะอะไรก็เป็นเรื่องราวที่เขาตื่นเต้นไปหมดนะคะเจอในเรื่องราวของน้ำพุน้ำตกนะออกจากพ่นจากปากนะคะตัวตัวการ์ตูนอะไรเงี้ยนะเขาก็เอาหลังไปเล่นสนุกสนานนะคะเป็นความสนุกที่เรียบเรียบง่ายๆและพวกเราก็เคยทำนะแต่ด้วยความที่เอ่อเรียนรู้ชีวิตผ่านโลกมาเยอะนะคะมันกลายเป็นว่าเราถูก transform เข้าสู่ในกลุ่มของความเครียดนะคะโดยโดยที่นะคะโดยที่เราไม่รู้ว่าความเครียดเป็นทางอันตรายนะคะนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะเป็นเรื่องราวของสนามพลังงานที่เราต้องรู้ว่าชีวิตเราคือพลังงาน เมื่อชีวิตมันคือพลังงานนะคะพลังงานดีๆมันจึงไปก่อตัวและไปดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาหาเรานะคะถ้าเราต้องการชีวิตที่ดีๆเราจึงต้องมีอารมณ์ดีๆเพื่อนะคะไต่ระดับนะคะความรู้สึกของเราในความรู้สึกที่เขาเรียกว่าทั้งจิตจิตของเราเนี่ยยกระดับจิตยกระดับความก็คือยกระดับความรู้สึกและเมื่อไหร่ยกระดับจิตได้ยกระดับความรู้สึกได้ความสุขมันมาเมื่อความสุขมันมาปุ๊บมันจะอยู่ในช่องนะคะช่องทางของพลังงานที่มันไหลโฟนะอะไรที่ดูเหมือนจะติดขัดอ่ะมันก็มีเรื่องราวที่พาเราไปต่อได้นะเรื่องใดที่นะคะเป็นเรื่องที่ทุกคนว่าปาฏิหาริย์เราก็จะเจอนะคะเรื่องราวแบบความปาฏิหาริย์มากขึ้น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 นะคะวันนี้มันหัวชีวิตก็เจอปาฏิหาริย์อย่างล้นเหลือมากๆมากๆโดยที่ไม่คาดคิดนะคะจึงมาเป็นที่มาของการยืนยันของวันนี้ให้กับพวกเราอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะพิสูจน์มาให้พวกคุณรู้แล้วว่าอารมณ์ดีเท่านั้นนะคะจะทำให้ชีวิตคนดีอารมณ์ดีเท่านั้นจะทำให้สุขภาพคนดีอารมณ์ดีเท่านั้นจะทำให้ชีวิตของคุณดีกันทั้งหมดเลยนะคะดังนั้นไม่ใช่แค่ใครคนใดคนหนึ่งสามารถสร้างอารมณ์ดีได้เท่านั้นนะคุณทุกๆคน ทุกๆคนสามารถทำให้ตัวเอง ออกจากกรงขังของอารมณ์ร้ายๆมาสู่สนามอารมณ์ดีๆของคุณได้ตลอดเวลาค่ะถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะรู้ว่าอารมณ์ดีที่คุณจะยิ้มแย้มแจ่มใส จะเป็นใบเบอร์โชคนะคะความโชคดีความสุขให้กับคุณอย่างนะคะมหาศาลและนั่นคือนั่นก็คือนะคะในเรื่องราวของการที่คุณกำลังบำบัดความทุกข์ออกจากชีวิตคุณไปและคุณกำลังบำรุงสุขด้วยตัวคุณเองอย่างง่ายๆค่ะฝากไว้ให้คิดนะจ๊ะอ่ะลองดูนะคะลองหัวเราะนะคะร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างง่ายๆนะคะโดยไม่ต้องกักดูค่ะแล้วนะคะท้าพิสูจน์ในวันพรุ่งนี้นะคะตื่นเช้ามาขอบคุณนะคะทุกสรรพสิ่งขอบคุณร่างกายตัวเองขอบคุณเหตุการณ์สถานการณ์ที่ต้องการให้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วจงตั้งสติให้ดีนะคะว่าวันพรุ่งนี้ของฉันอ่ะจะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมที่ฉันจะรักษาสภาวะอารมณ์ดีๆของฉันแล้วขอท้าพิสูจน์นะคะใครที่สามารถรักษาสนามพลังงานอารมณ์ของตัวคุณเองได้ในวันพรุ่งนี้อย่างยอดเยี่ยมตลอดวันโดยที่นะคะคุณไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะในเรื่องราวเหตุการณ์บททดสอบได้แล้วแล้วก็คุณมีโชคลาภกันทุกคนแน่นอนค่ะ แล้วพรุ่งนี้ใครมีโชคลาภอะไรอย่าลืมนะคะเจอกันพรุ่งนี้นะคะกดนะคะมาทักทายและก็แบ่งปันและก็นะคะมาบอกว่าคุณได้อะไรเข้ามาในชีวิตของคุณบ้างนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ Good night นะคะโชคดีตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ